จันจิเป็นแฟนกับพี่โอนานมากนะ ทำไมเราถึงสามารถรักษาความสัมพันธ์มาได้
มนุษย์ทุกคนอ่ะ มันจะมีด้านน่ารัก ด้านน่าเกลียดพี่โอก็เช่นกันไม่ใช่ว่าเขาจะมีด้านที่น่ารักตลอดเวลา
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่จริงๆคิดว่า ก็เราเลือกที่จะอยู่ตรงนี้แล้ว คือถ้าเขามีมุมน่าเกลียดเราก็ ทำไมอ่ะเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น ก็พยายามเข้าใจเรียนรู้ นิสัยขึ้น แล้วแบบจากจันจิที่เมื่อก่อนเป็นคนเอาแต่ใจเนาะกลายเป็นว่าเรา เป็นคนที่ยอมคนมากขึ้น แล้วก็พยายามเข้าใจคนมากขึ้น โดยการเรียนรู้เขาอะไรเงี้ยจริงๆว่าความเข้าใจมันทำให้เรา
อืม
อยู่กันได้นานมากกว่า
มันก็ย้อนกลับไปจุดแรกที่เราคุยกันนะว่าบางทีเราอาจจะไม่ต้องเข้าใจเหตุผลขนาดนั้นก็แค่ยอมรับและก็เข้าใจในแบบของเขา
ใช่ คือเราไม่ต้องพยายามจะแก้ไขอะไรเลย
ใช่ไหม
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเราส่งพลังออกไปบางอย่างอะสักวันหนึ่งอะเราจะได้มันกลับมาโดยที่เราไม่มีวันรู้เลย